สวัสดีครับพบกับผมนะ caster อัจฉริยะนะครับ ถึงจะเป็นครั้งแรกก็เหอะพูดด้วยกันแล้วว่าเป็นอัจฉริยะ มาเข้าเกมกันเลย
แล้ววันนี้นะคะก็มีแซมวลมาเล่นด้วยค่ะ
มา ผมขอบอกไว้ก่อนเลยครับ เวลาผมจะ cast ส่วนใหญ่จะเป็นตอนที่มีคนมา cast ด้วย มีคนมาเล่นด้วย
มีคนมาทานอาหาร
มาเร็วรีบเล่น
ก็นี่ไง
นอนหลับอยู่นั่นแหละ ขโมยไม้ทำไม
อะไร
อย่ามาตัดต้นเดียวกับเหวินดิ โอ้ขโมยนิสัยไม่ดี ผมไม่น่าเล่นด้วยเลย มันจะคนที่ดีกว่านี้ ห้ามแยกกันนะ ใครได้ก่อนคนนั้นก็เอาไปเลย ผมจะเอาแกะ โอ้ย ไม่ไหว อุ๊ยอุ๊ย เอ้า โอ้โห แต่ตอนนี้เขาว่ากันว่า อาหารก่อนเลยกันแล้วกัน ไม่หายนะเดี๋ยวตอนกลางคืนตายไว ก็ดีก็ตายกันไวอยู่แล้วเปล่า อ้าวหมูหาย หมูลูกพอ อุ้ยอะไร
เอ้า ก็ไม่รู้ว่าผมจะตีหมูนี่นะ
อุ้ยอย่าหมูของเบิร์ดอย่าแย่ง
ไม่ได้แย่งแต่ไม่รู้ว่าตีอยู่
เกมนี้ห้ามแย่งกัน
พี่ชะมดตีให้นะ
พี่เซวตีให้พี่หัวเดจะตายเอง
ตีหมูให้มันก็เลยไปโดนพี่
งั้นเดี๋ยวตีน้องอิสราเอลให้ไหมครับ
ถ้าเซลมีดาบอะ
อิสราเอลคราฟดาบไม่เป็น
ดาบในตำนาน
อิสราเอลคราฟไม่เป็น
ครับเป
อิสราเอล็
น
ดาบที่เซลใช้มันต้องใช้อะไรมั่งครับ ใช้อะไรมั่ง ใช้อะไรมั่งครับ
ไม้
ผิดไม้ถือว่าเป็นดาบที่ไม่มีดาบที่ไม่มีเอ้ยดาบที่กากที่สุดแล้ว ไม้ถือว่าเป็นดาบที่กากที่สุดแล้ว
นี่ เราต้องใช้ไม้ก่อน
ไม้กาก
เราต้องใช้ไม้อันนี้ก่อนแล้วก็ เอาดาบไปปักเอ้ยแล้วก่อน
อิสราเอลไม่รู้หรอก
รู้แล้ว เอาไม้มาทำแบบนี้ก่อนแล้วก็ เอาเพชรมันทำแบบนี้
ต้องใช้กี่อันครับ
1 2 3 1 2 3 3
ต้องใช้อะไรมั่งครับดาบในตำนาน อิสราเอลค้าไม่เป็นหรอก
ขาเป็นนะทำให้ดู
แล้วอิสราเอล จะหาเพชรจากไหนครับ
ทำ
อ๋อบทไม่น่าเล่นด้วยเลย อย่าบอกดิแซนมัว อย่าบอก
พี่จะมัวไม่ได้บอก
แล้วที่พี่ประโยชน์ได้ยินเมื่อกี้คืออะไร
ต้นไม้
พอเหอะเลิกเล่นแล้ว
ก็ได้ ฉันมีตังค์อยู่เดี๋ยวจะซื้อไอศครีมมาฝาก
เราไปซื้อเองได้
จริงด้วยไปซื้อเองได้ไหม
ถ้าเธอดูแลตัวเองได้นี่
ดูแลได้เมื่อไหร่ อิสราเอลเคยไปโรงเรียน อิสราเอลเคย ซื้ออาหารเองไหมครับ อิสราเอลเคยไปโรงเรียนเองไหมครับ
ไม่ยังไม่เข้าโรงเรียน
ไม่เคย
เธอจะไปโรงเรียนแล้วตอนเนี้ย พรุ่งนี้ไง
แล้วโรงเรียนเปิด
แล้วถ้าพรุ่งนี้แต่ว่าถ้าพรุ่งนี้พี่หวดมาตอนเช้าๆอ่ะประมาณ10 โมงอ่ะ
โรงเรียน
แล้วพี่หวดเห็นอิสราเอลอ่ะแสดงว่าอิสราเอลไม่ได้ไปใช่ไหมครับ พรุ่งนี้บางทีคุยตี้อาจจะนัดเช้าก็ได้
ลง พรุ่งนี้ไป วันเดิม
ไปวันไหนอะครับวันเดิม
วันเสาร์
อันนี้คือไม่มีการปรับนะเซนมัว
ไม่ใช่ไปวัน ศุกร์ นี่วันอะไรอะคะพี่บุญ
ถามพี่เซนมัวสิครับ
วันพุธ
แล้ววันศุกร์อะ ใกล้ถึงแล้วเหรอคะ
เหลืออีก2 วัน
เลย
วันหนึ่ง
วันหนึ่ง เหลือวันเดียว ถ้าจะ
จะสร้างบ้านกันเลยไหม
น่า
เอ้ย หรือว่าอยู่แยกเลย
ไม่เอาอ่ะ
เราว่าอยู่แยกเลยค่ะ
อยู่แรก
ไม่เอา
อยู่แยกมันจะได้ง่ายกว่า
อยู่แรกเหมือนให้แพ้
อะ เออ อยู่แยกดีกว่า ใช่ไหมครับ
คือแบบเอาแบบนี้ได้ปะคือเป็น หมู่บ้านแบบใกล้ๆกันอะ แบบติดกันเลยอะแต่ว่าคนละห้องอะคือแบบเหมือนกับบ้านของเหวินใช่ป่ะแล้วเราก็อยู่ติด
อืม แล้วแต่ เรียกก็ว่าเป็นบ้านหลังเดียวกันแต่คนละห้องได้ไหม
แต่ว่า
โอ้แล้วเรียกว่าบ้านเดียวกันละ
ไม่ต้องแยกบ้านกันก็ได้
ไม่เอาอ่ะ เราอยากได้แยกมากกว่า
พี่หวนคะไม่ต้องแยกบ้านกันก็ได้ เอาทีละห้องก็ได้
อีเซลไม่ได้เล่นไม่ใช่เหรอครับ
ฮะ
อีเซลไม่ได้เล่น
เธอแค่บอกเฉยๆครับ
พี่หวนรู้แล้วครับแต่พี่หวนไม่ชอบแบบอยู่ด้วยกัน
แค่
แปลว่าเหวินก็ไม่อยากนอนกับแม่ดิ
แยกกันทีละห้อง
ฮะ
แปลว่าเหวินก็ไม่อยากนอนกับแม่ดิ
แยกกันทีละห้อง ใช่
มาถึงในเกมครับ เอ้ยพูดไม่ออกอ่ะเด้ แล้วให้พูดว่าอะไรต่อไม่ต้องพูด
งั้น ก็
แยกกันไปเลย อยู่ห่างกันก็สักประมาณ2 เมตร
เอา
2 เมตรใกล้เกินไปนะ
เอาเป็นบ้านเดียวกัน
ไม่เอาขี้เกียจอยู่ด้วยกัน
ก็ได้งั้นครั้งนี้จะทำตัวดีเลย
ฮะ
งั้นครั้งนี้จะทำตัวดีเลย
ตัวอะไรดี
ทำตัวดีๆ
จะ จะไม่พูดอะไรไม่ดื้อไม่อะไรเลย
โอ้ไม่ใช่แล้วแต่ ผมไม่ค่อยชอบอยู่ด้วยกันเท่าไหร่
ได้หมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวสโมชอบเข้ามานอนห้องเหวินน่ะ
ไม่นอน ขุดไม้ต่อก่อน
ไม่อะแต่เราชอบแบบคนละห้องมากกว่ามันสร้างง่ายกว่า
ใช่
คนละบ้านคนละหลัง
พี่จะมัวบอกว่าขุดไม้ต่อดีกว่า ก็ถูก ตาบอด
แต่ผมไม่รู้นะว่าพื้นที่จะมีกันเปล่า
คุณ
ก็มา
ปากเหม็นมาก
โอ้โหเอ้ย
เซลเลย
คุณเหมือนเซ็กซี่ โอ้โห
อ๋อพูดถึงเหมือนใช่ไหม เซ็กซี่
พอไม่เล่นด้วยแล้ว
หมายถึงพี่จะมัวเซ็กซี่ต่างหากคะพี่เวิร์ด
อ๋อนึกว่า <coughs> โอ้ย
อ๋อหมายถึงเซลเซ็กซี่ใช่ไหมที่ทำแบบเนี้ย
กับใครนะ เสียงดูเสียง
กับใครหรอ
กับ
โอ้ย
โอ้เราต้องจบไปด้วยการตบไม้แล้วมั้งเนี่ยการทำลายไม้
นะ ของพี่หวนมันเซ็กซี่มากโอ้โหขอบคุณนะ
เงียบ
ขอบคุณนะ
เงียบหน่อย
ไม่ฉันไม่ได้เซ็กซี่
ต่อไปนี้คือคุยเกี่ยวกับสาระในเกมนะ
สาหร่ายในเกมเนี่ยนะ
ให้คนที่ไม่ได้เล่นมาอยู่ด้วยดีไหมเนี่ย
เราชอบ
เงียบหน่อย
อีก
อีก2 นาทีผมจะหยุดแคสแล้วนะ เพราะมันจะยาวนานเกินไป เดี๋ยวมันอัดลง YouTube ไม่ได้ โหบ้าน
ใช่ เสร็จแล้ว
ฮะ
เราขุดต้นไม้อะไร
ได้กี่อันแล้ว
เราได้64 1 64 2 64 3 64 4
ก็ได้ประมาณ68ใช่ป่ะ
ใช่
วันได้ประมาณ74วันได้78
78โล แบบรวมกันเหรอ
เอ้ยพอเหอะ ไปหาอะไรก่อนดี ไม่มีเทียนเลยมืดจึงเบย
อ๋อใช่เดี๋ยวเรา
ครับดาบแป๊บ
เราไปหาเหล็กมาจากไหนล่ะ
เด็กหาในถ้ำโว้ย
ไปหาเหล็กมาจากไหน
เหล็กมันหาไม่ทัน
ผมมืดเกินไปละ
ปรับ
เช้าไหน
ปรับ
แบบ
อ๋อ
ไม่เอา
ปรับอ๋อ
ขี้โกงใช่ไหม
อันนี้อยากเล่นแบบตามเวลาไหมครับไม่อยากได้ขี้โกง
โอเค
มืดติด
งั้นแซมโมก็จะต้อง
เอ้ยเมื่อกี้เขามาหาเลยนะ ลืมแล้ว ปรับแสงให้สุดจะได้พอมองเห็นหน่อย มา ไปหาหินได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวซอมบี้ก็มา
โอเค
มองเห็น ทุกอย่าง
เดี๋ยวเราป้องกันให้
ฮะ ไม้หาย วัดจิกกว่านี้แก
ไม่ได้จี
เมื่อกี้ว่ามันน่าจะกลายเป็น15เนี่ย เราไม้วางตรงนี้ได้ไง
เรามีของเราเองอยู่แล้ว
7 8 9 10หายทะลุต้นไม้เลย
ซอมบี้เบิร์ด
เฮ้ยเอ้ย ดีนะครับดาบเต็มตัวไว้เรียบร้อย
แต่เราไม่
โอ้สไปเดอร์แมน โอ้โห creeper พอเหอะ อย่าเดี๋ยวมันช่างยุ่งยากจริงๆเลย
งั้นเราฆ่า
เฮ้ยบ้าบ้ามันตาย creeper อะไรตามเราอะ
งั้นเราฆ่าซอมบี้ก่อน
โหย ไหวไหมเนี่ยตีตั้งหลายรอบเฮ้ยผมว่าให้บทช่วยดีกว่าไหม
ค่ะ
ใครเป็นไร เอ้ยสร้างบ้านตรงไหน
แล้วกดเป็นเราแล้ว
แล้วขุดไม้เยอะหน่อยดีกว่า ไปเครื่องเต็มอีกแล้ว
ต้องเข้าอีกนะ
ไม่ใช่ว่าแอบคุณครูว่าเนี่ย มันมีกระจกนะ
ผมไม่ใช
อ๋อ
่ คุณ ไม่ใช่ แล้วผมคือหุ่นยนต์
ทำไม
เล่นไหมครับ
นั่นไม่ใช่เด็กๆครับ นั่นคือหุ่นยนต์หมดเลย หุ่นยนต์เด็กๆ
เดี๋ยวมัน
อุ้ยตัวอะไรเลยตีหลัง
คน
แกโอ้โหซอมบี้เด็กเต็มเลยจะตายแล้วช่วยช่วยยอดโทตายเลยเอ้ยอย่าขโมยของนะ
ไม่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 
มันย้าย 60
เราจะตี ว้ายว้ายเวิร์นจะตายแล้วจะตายแล้ว
ตรงไหนอะ แต่เมื่อคืนนี้ซอมบี้โหดจังเลย โอ้โหเจอซอมบี้เด็กโอ้โห
โอ้ยเราอยู่ไหน
ซอมบี้โอ้โห โอ้โหเป็นวีเดีย
ของ
ของหายหมดเลยโหเซ็งจุงเบย
ใช่เหมือนกันเลย
อุ้ยซอมบี้เด็ก
โอ้ยมา
<laughs> ตัวใครตัวมันนะตรงนี้ตรงนี้นะตอนนี้ โอ้ย
โอ้ย ปรับให้มันเช้าหน่อยปรับให้มันเช้าหน่อยได้ไหม
ไม่เอานะเบื่อ ไม่เบื่อกันดิ ช่วยจัดการไอ้คนแก่หน่อย อ้าว จิก EFP อีก คนแก่ได้จัดการได้อยู่แล้วแก่มันจัดการง่าย เอา เว้ย ตีหมดทำไม
ไม่ได้ตี
ตีรัวเลย มาเลย
นี่ไง
โอ้โห creeper
จัดการเอง
ไหวอะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> จัดการหรือว่าให้มันระเบิดใส่ตัวตาย
แต่เราก็ไม่ตาย แต่เราก็ไม่ตาย
พอดีเลย
เดี๋ยวก็คงใกล้ตายแหละแต่ว่า
ไม่ เรา เลือดเราไม่ไอ้นี่เลยสักนิดเดียว
ไม่ลด
อืมใช่ใช่
ไม่ลดลง
เออเก่งมากเก่งมากเลือดไม่ลด ฉันอยู่ใน
ฉันเห็นเหล็กอยู่ตรงหน้ายิ่งมัวเต็มเต็ม
มา
เราขุดเหล็กไม่ได้ แล้ววนไปไหนแล้ว
มานี่เห็นชื่อไหม
อยู่เนี่ย
ที่
เรามาแบ่งของกันนะ
เหมือนครับเอาเลยป้า
เรามองไอ้มือใส่ดาวเครื่องเอง
โอเค อ่ะ เรียกโอ้อ่ะเล่นไปเล่นไป
บัวครับ
วันนี้อ่ะ
จะทำอะไร
เอาของไป
ทำอะไร
เอาไม้ไป
ตุ้ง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 ทำหน้าลิง
หนูแก้ว
โอเคเราเอาไปแค่นี้แหละ
ทำไมถึงชอบเล่นกินปลาตุ้ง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 
กินปลามัน ตังเสือตังเสือ
โอเคงั้นเราเอาไปแค่นี้นะ
เอาถือไว้ดีๆสิ
ตัง มันหล่นนะตัง
อะไรเดี๋ยวเราจะตีหีบทิ้งด้วย
หล่น
หล่นแล้วเหรอครับ
ครับ
ไหนอ่ะ
แล้วมันก็
สมัวฆ่าแกะไปกี่ตัว
ล้อเล่นเมื่อกี้นี้
ฮะ
สมัวฆ่าแกะไปกี่ตัว
มันอยู่ตรงนี้แล้วเราหยิบมาโอ้
เราฆ่าแกะไปหนึ่งตัวแล้วของเราก็หายไปหมด
โอเค
ก็นี่ไง
เลย
รุ่น
มาเก็บมาด้วย
จริงเหรอ
เออ
ตึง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 
เฮ้ย เราฆ่าแกะไปตัวเดียว
ตึง ตึงตึง
ก็น่าอย่าเราขนแกะไปให้สมัวแล้วหนึ่งอัน
อ๋อแปลว่าเหมือนก็เก็บของเราด้วยใช่ปะ
เหมือนฆ่าแกะไปสองตัว
ขอบ
เอ้ยสมัวครับไม้ไปด้วยปะ ผมไม่ได้ครับกี่อัน
ไม้แบบไม้แท่งเหรอ สี่มั้งหรือหกนี่แหละหรืออะไรหรือแปดอะไรประมาณนี้
เอาไปประมาณ6แล้วกัน ไม่งั้นผมก็ไม่เหลือเหมือนกัน
ตึงตึงตึง
งั้นแล้วก็ตีอีกทิ้งซะ เอาไม้ไปโอเค อุ้ย อ๋อดูว่าของหาย เอ้ย ของเราหายไปหมดเลยเหรอ
อ่ะ
เอ้ยไม่ต้องหรอกของเราน่าจะครบ เออครบเอ้ยเราเนื้อวัว
ใช้ไม่ได้เลย
เอาไม้ไปสิ
ไม่เอาเรามีไม้แล้วจะตี เอาหีบว่ะ กล่องครับ
อ้าว
ไประวังตัวหน่อยกันแล้วกันเอ้ยเราว่าสร้างบ้านตรงนี้เนี่ยแหละ
ขอกล่องคราฟหน่อยได้ไหมอ่ะขอกล่องคราฟหน่อย
ครับอะไรอ่ะ
กล่องคราฟอ่ะ
จะเอาครับอะไร
คราฟดาบ
มันก็เอาไปตรงนี้ว่าจะสร้างเป็นกระท่อมเล็กๆก่อนนะ ว่าจะสร้างเป็นบ้านเล็กๆก่อนนะ
โอเค
วิซอมบี้มาเยอะ
เดี๋ยวเรากำลัง
วิซอมบี้ถือดาบโอ้โหดาบได้เลยเนี่ยคราวนี้ โอ้โหได้ของเยอะ อุ้ยได้เหล็ก ได้เหล็ก ตีซอมบี้แล้วได้ของมา ซอมบี้มาถือของอยู่ด้วย
เหล็กเนี่ยนะ เหล็กพี่
เพราะฉะนั้นขอจบกันแค่นี้นะครับ
ตรง
สวัสดีครับ
กัน
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดสับตะไคร้ของผมด้วยนะครับสับตะไคร้ ถูกใจนะครับสับตะไคร้
ของซันมัวนะครับ
กดไลค์นะครับไม่ใช่แค่สับตะไคร้ไลค์แชร์ ดีๆนะครับ
Subscribe
อย่าให้ผมต้องเสียใจ
ครับ
บาย